โซ่ครับ คอนโดแมวมาไว้ที่ห้องนอนเลยเหรอลูก โอ้โห อ่ะเล่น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 สิ เล่นเป็นไหม คอนโดกี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ คอนโดสี่ชั้นเลย ไหน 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 ไหนเด็กได้บ้านใหม่ทำไง บ้านเก่าเอามารีโนเวทเหรอลูก น่าจะเป็นช่องตรงนี้เนาะโซเนาะ ไหนขึ้นไปดูสิ ขึ้นไปเล่นดูสิ ครับ ดีใจไหมลูก เอาบ้านมารีโนเวท ดีใจไหม โอ้ย ไหนเข้าไปในบ้านให้แม่ดูหน่อยสิ ชน ไหนเข้าบ้านดูสิ เข้าบ้านดูสิ ไหนเข้ายังไง เข้ายังไง สอนหน่อย สอนหน่อย อึ๊บอึ๊บ อย่าไปกัดอย่างนั้น เข้าไป เข้าไป อ่ะ เข้าไป เข้าไป โอ้ย ไหนเข้าบ้านยังไง โอ้ เข้าทางนี้เหรอลูก อ๋อ แล้วไงต่อ เข้าไปยังไงต่อ อ๋อ มีลูกบอลให้เล่นด้วยเหรอ โซ อย่าไปกัด ทำไงต่อ ขึ้นชั้นสองยังไง ขึ้นไปสิ เอาขึ้นไม่ได้ อยู่ชั้นล่างเหรอลูก มาเล่นชั้นล่างเหรอครับ ตรงนี้มันก็เปิดไม่ได้ โซ่ครับ ขึ้นมานี่มา มานี่แล้ว โซ่ โซ่มานี่แล้ว มานี่แล้ว เร็ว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  โซ่ บอกให้ขึ้น ไม่ใช่นอนอยู่ตรงนั้น จบการรีวิวบ้านใหม่ของโบโซ่ที่เอามารีโนเวทนะคะ